สวัสดีค่ะปูเป้ KRK PROPERTY ค่ะ วันนี้นะคะเราอัปเดตบ้านนะคะ ของการทำงานวันนี้จะเป็นบ้าน4ชั้นนะคะ ก็เป็นวันที่ 28 นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีทาสี เก็บรายละเอียดค่ะ ทาสีชั้น1นะคะ อันนี้อ๋อทาน่าจะอันนี้รอบ2แล้วค่ะ ผนังนี่ทารอบ2แล้วนะคะ แล้วก็ ตรงที่เป็นประตูหน้าต่าง ตรงนี้ก็1รอบนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นก็กันศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บ้านสีชั้นนะคะ เราทาเป็นสีขาวกึ่งเงาค่ะ แล้วก็ตัดด้วยกันศาสตร์สีเทานะคะ ก็จะเป็นสีครามค่ะ แบบนี้ค่ะ ด้านล่างเราทา เหล็กแล้วนะคะ ที่เป็น เหล็กดัดนะคะ ก็เหลือแต่ตรงที่เป็นขอบข้างๆที่เป็นปูนอันนี้น่าจะทาน้ำยา รองพื้นไปแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็มีอุดรอยแตกไปแล้วเรียบร้อยค่ะ อ๋อแล้วอ๋อฝั่งนู้นก็จะมีทาด้านข้างแล้วนะคะ ด้านข้างตรงข้างหน้าบ้านนะคะ แบบนี้เลย โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปอัปเดตบ้านนะคะ เดี๋ยวเราขอฝากนิดนึงนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะคอนโดแถวสุขุมวิท 93 หรือว่าตรงแถวเมกะบางนาราม 2 นะคะ สนใจซื้อลงทุนหรือว่าซื้ออยู่เองก็ทักมาได้เลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ตรงสุขุมวิท 93 เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นห้องขนาด 25 ตารางเมตรนะคะ มีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อย สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ สามารถซื้อเป็นเงินสดได้นะคะ เพราะว่าราคาไม่ได้เป็นหลายล้านนะคะ ราคาขายเพียงนะคะ 539,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็ซื้อสดไปหลายห้องแล้วนะคะ ถ้าสนใจซื้อสดก็ทักมาได้เลยเบอร์ 0909897810 หรือว่าถ้ายังไม่พร้อมซื้อเป็นเงินสดก็สามารถผ่อนกับเจ้าของ หรือว่าผ่อนกับธนาคารได้นะคะ ถ้าผ่อนกับธนาคารเดี๋ยวเรายื่นเอกสารให้ลูกค้าได้นะคะ ก็ใช้เอกสารอะไรบ้างใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณ 3-5 วันทำการก็จะทราบผลในการยื่นธนาคารนะคะ และจะมีอีกที่หนึ่งค่ะ อันนั้นก็จะราคาถูกกว่าตรงนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นทำเลฮิตฮอตมากเลยนะคะ อันนั้นก็ตรงอยู่ตรงแถวตรงข้ามเมกะบางนาค่ะ ขนาดห้อง 25 ตารางเมตรเหมือนกันค่ะ มีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อย ห้อง renovate เรียบร้อยนะคะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเช่นกันค่ะ ก็ห้องขนาด 25 นะคะ มีแอร์ มีเฟอร์ มี ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะแต่งเพิ่มเติมนะคะ จะจัดเต็มกับห้องนะคะ ก็สามารถใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าเราแต่งในแบบ standard นะคะ ก็ ทักเข้ามาได้นะคะ หรือว่าสนใจดูที่เป็นคลิปวิดีโอ หรือว่าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรมาเบอร์ 0909897810 หรือว่าทักไลน์เบอร์นี้มาได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะส่งรายละเอียดไปให้ทางไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตบ้าน4ชั้นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ เป็นชั้น2ค่ะ อันนี้จะเป็นชั้น2ระเบียงนะคะ ระเบียงกว้างสวยงามมากข้างบนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหลังคาลอนคู่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็โครงเนี่ยเราใช้โครงเดิมก่อนอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราทาเป็นสีเทาค่ะ ให้ออกในแนวโมเดิร์นนะคะ ก็จะสวยงามเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นด้านหลังนะคะ แล้วก็จะเป็น ด้านหลังนะคะ ที่จะต่อไปตรงระเบียงกว้างข้างนอกนะคะ อันนี้จะเป็นชั้น2นะคะ ชั้น2อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะคอนโดแถวสุขุมวิท 93 หรือว่าตรงแถวเมกาบางนาราม 2 นะคะ เราขายเพียง2ที่เท่านั้นนะคะ ราคาจับต้องได้ราคาเพียง 500,000 กว่าบาทเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของห้องได้แล้วนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วสวัสดีค่ะ แล้วก็นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็นะคะ ถ้าสนใจบ้านนะคะ จะอยู่ตรง ปทุมธานีค่ะ ตรงนั้นตรงปทุมนะคะ ก็ดีมากๆด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะล้านต้นๆเท่านั้นเองก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้แล้วนะคะนั่นก็จะเป็นทาวน์เฮาส์1ชั้นนะคะ2ชั้นก็มีค่ะ ถ้า2ชั้นจะประมาณล้านกลางๆเท่านั้นเองนะคะ ห้องบ้าน renovate ใหม่ทั้งหลังนะคะ ทาสีปูกระเบื้องฝ้าเพดานทำเรียบร้อยแล้ว ถ้าสนใจทักมาได้นะคะ เดี๋ยวเราส่งลิงก์รายละเอียดให้นะคะ มีไลฟ์หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าสนใจดูบ้านจริงๆนะคะ โทรมาหรือว่า add ไลน์มาเบอร์ 0909889781 0 เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าบ้านค่ะ ข้างหน้าบ้านนี้ก็จะมีทาสีข้างๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีทาสี เก็บรายละเอียดนะคะ นี่ค่ะ ก็ วันนี้ก็จะมี เก็บงานนะคะ แล้วก็จะมีทาสีซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะมีบางจุดที่ต้องเก็บนิดๆหน่อยๆนะคะ อ๋อ วันนี้ก็จะมีตรงนี้ค่ะ ใส่เหล็กดัดกลับไปที่เดิมนะคะ เพราะกันนี้เราถอดออกมาแล้วก็ทาสีนะคะ แต่ละอันแต่ละอันนะคะ อันนี้ก็ใส่เหล็กดัดกลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ ทาสีนะคะ ปิด ตรงเป็นที่ที่เป็นจุดที่เรา น็อตที่เราเพิ่งไขใส่ไปค่ะ เพราะว่าน็อตที่ใส่เข้าไปสีมันจะไม่เหมือนสีที่เราเพิ่งทาไปนะคะ ทานั้นทาเป็นสีขาวแต่น็อตสีก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็ทาปิดกบเรียบร้อยเดี๋ยวน่าจะกบอีกรอบหนึ่งเพราะว่า น่าจะกบ2รอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าบ้านค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ตรงใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆหน้าบ้านนะคะ และข้างๆบ้านที่เขาทาวันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะมีทา ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทาไปละ นี่ค่ะ กลับบ้านแล้ว
ไม่ได้ฝนไม่ตก
<laughs> นี่
ฝนไม่ตกน้อง
อันนี้ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เราก็จะเอาดินตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าเพื่อจะได้ ทาสีเป็นสีขาวนะคะ ให้เนียนนะคะ ส่วนฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีทานะคะ ทาอีกรอบนึงนะคะ เมื่อวานเราไลฟ์ไปแล้วนะคะ เมื่อวานเราไลฟ์ไปแล้วรอบแรกนะคะ แล้วรอบทาที่ทาไปรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราไลฟ์อีกรอบนะคะ ที่เป็นทาสี2รอบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย อันนี้ก็ นี่ค่ะ จะเป็นสภาพเดิมนะคะ สภาพเดิม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ต้นใหญ่มากเลย เราก็ตัดไปแล้ว นะคะ แบบนี้เลยค่ะ โน่น แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจบ้านนะคะ มันจะมีแถวปทุมนะคะ แถวภูเก็ตค่ะ ปทุมภูเก็ตจันทบุรีค่ะ ก็มี3ที่นะคะ หรือว่าถ้าเป็นคอนโดเราขายเพียง2ที่เท่านั้นนะคะ ตรงสุขุมวิท 93 กับเมกาบางนาราม 2 นะคะ ทักมาได้นะคะ เพราะว่า มีจำนวนจำกัดนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อน และอีกอย่างหนึ่งถ้าซื้อพร้อมผู้เช่าก็มีนะคะ ซื้อพร้อมผู้เช่าก็ เพิ่งขายไปนะคะ ตอนนี้เหลือห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ก็คือสามารถซื้อไปพร้อมกับสัญญาเช่าได้เลยนะคะ ก็ลงทุนง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวกลับไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันอีกทีค่ะ เป็นวันที่ 29 ของการทำงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทายเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก่อนหน้านี้อยากให้ดูรูปนะคะ ก่อนทำและหลังทำนะคะ มันแตกต่างกันมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ